มาคุณผู้ชมครับก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปฟาร์ม Super Credits กับ Medal กันนะฮะก็อันดับแรกเลยก็ให้เราเนี่ยแนะนำนะครับว่าให้หาเพื่อนช่วยฟาร์ม
ใช้ข้างที่สอง
ช่วยวิ่ง จะเร็วขึ้นมากๆเลยนะครับ นะฮะก็อันดับแรกเนี่ยให้ เราหรือเพื่อนก็ได้นะครับเป็น host
ลงอันนี้เลยก็ได้ ไปลง quest มึงเลยก็ได้
แล้วเราก็สมมุติว่าเพื่อนเราเป็น host เราก็ไปจอยเพื่อน
ปิด แบบนี้เลยกู ตั้งใจว่า
นะฮะแล้วก็ถ้าเราเป็น host ก็ให้เพื่อนมาจอยเรานะครับ
รอบสุดท้ายเนี่ย เคลียร์แบบเนี้ย จะจบ quest เลย
ให้เราหรือเพื่อนเนี่ยหรือก็คือ host เนี่ย
เก็บของออก
เป็นคนหานะครับว่าจะลง
รอ
map ไหนในระดับหนึ่งลงแค่ระดับหนึ่งก็พอนะครับ
เดี๋ยว ลงตรงกลางแล้วแยกซ้ายขวา เพราะแม่งวิ่งไกล
หาเลยนะครับว่า จะ
น่าจะตรงนี้
หาดาวไหนนะครับหาที่มันแบบ
แล้วมึงก็วิ่งไปตรงปั๊มน้ำมัน
โอเคให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย
วิ่งไปตรงปั๊มน้ำมันก็ได้
เราต้องการ Super Credits ว่ะแล้ว
แล้วกูจะวิ่งไปฝั่งนี้
แผนที่เนี้ย มันมีซูเปอร์เครดิตเยอะ
ได้ มีกี่อัน
4-5 กองอะไรก็ว่าไป
3 กอง
นะครับหรือถ้าเราเน้นไปที่ Medal เราก็
เตอร์ไปด้วยก็ดี
หา Medal เลยว่าด่านเนี้ยมี Medal มี 4-5 กอง ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็
น่าจะลงตรง
จำ map นั้นเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ
นี่
เรา
ตรงนี้
ก็จะเข้าไปเล่น ดาวนั้นนะก็
อืม
อะไรก็ได้เอาอะไรไปก็ได้นะครับไม่สำคัญอยู่แล้วเพราะว่าเราจะไม่ได้ไปสู้กับใครนะคือเราจะวิ่ง
เนี่ยมึงวิ่งตรงไปทางนั้นเลย เห็นไหม ปืนตรงนั้นปะ
ป้อมปืนอ่ะฮะ
ฟาร์มอย่างเดียวเลย นะครับ อ๋อนี่เจอแล้ว
กูตรงนี้จะมี2กอง
โอเค Medal 2 อัน หลังจากลงมาถึงแล้วเนี่ยนะฮะเราก็
ใช่
ในนั้นจะมี
แยกทางกับเพื่อนแล้วก็กำหนดกับเพื่อนเลยนะว่าใครจะไปซ้ายใครจะไปขวา
เมเดลกับ ไอเฮียก็ลง
โอเค
ใครจะไปตรงไหนเราวิ่งไปรอบหนึ่ง
ลงส้มแล้ววิ่งขึ้นมา
ให้เราจำตำแหน่ง
ย้อนขึ้นมา
นั้นไว้นะจะดีที่สุด
มาจบที่บ้าน
เพราะว่าการฟาร์มแบบเนี้ย
อ้อมโลกเลยอะ
มัน item เนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งเดิมตลอดนะครับ
ถ้าดูตามแมปก็คือแบบ เห็นไหม แม่งอ้อมขอบแมปเลยอะเรียงเป็นแถว
เราเก็บเสร็จปุ๊บ
ซูเปอร์เครดิต
เราให้
เฮ้ย
host
เยี่ยม
หรือคนที่เป็น
4กองเลยเหรอ
หัวเนี่ย
ละ 4 กองแม่งอย่าง
อาจจะเป็นใครเราถ้าเราเป็นหัวเราก็ต้อง
ออกแล้ว
โอเค
ออกเกมนะครับ
มันสุดแค่เนี้ยเหรอ
ถ้าเป็นเพื่อนก็ให้เพื่อนออกเกม Internet FC ออกไป
หมดแล้ว
โอเค
เลย ใครที่ไม่ได้เป็น host เนี่ยก็ไม่ต้องออกเกมนะครับก็กลับยานได้เลย
มันจะมี airdrop อยู่อัน
ง่ายๆ
airdrop
ฮะแล้วก็เล่นอย่างเงี้ยครับประมาณ
อ๋อมึงไม่ออกจากวงเวียนแล้วบังคับให้กูหน่อย
รอบ 2รอบ3รอบ4รอบแล้วแต่เอาที่เราพอใจคือแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับเต็มเร็วมากนะครับ ดาดก็จะอยู่แบบเดิมแบบนี้เลยนะครับอันนี้เล่นรอบที่2ก็ยังอยู่แบบเดิมเห็นไหมคุณผู้ชม
เปอร์เครดิตจ๋า ซื้อเข้ามา
ฟาร์มง่ายๆครับแป๊บเดียวไม่กี่นาทีแต่ว่าที่มันแย่ก็คือมันน่าเบื่อมากๆ <laughs> นะคุณผู้ชมก็อัปเดตใหม่ก็อาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะเทคนิคนี้นะครับเพราะฉะนั้น
สไนเหมือนเดิม
เทคนิคนี้ก็รีบใช้ซะนะครับตอนที่มันยังทันอยู่ก่อนที่เขาจะแก้นะ
ครับจบ
เคลียร์ปั๊บ
คุณผู้ชมวันนี้ก็ฝากทริคเล็กๆน้อยๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะเอาไว้เจอกันใหม่ละกัน
จบ quest นี้สักที
สำหรับวันนี้ก็
เรียกว่ากรอบมัน
โบกมือลานะบาย
เกินไป